นี่ฝันเมื่อคืนนี่
เฮามีแต่วาง
ก็ได้ว่าเฮ้ยมันกูเกิดน้ำมันรถบ่กูสิไปหารถไสเมื่อวานไป อันไปหารถไปพ่องูอยู่ตรงหน้าเมื่อวานนี่ไปหารถเกี่ยวนี่เออพ่องูคือเก่า
เนี่ยพ่องูอยู่คือเก่า
งูเป็นมันงูเห่าก็ได้เอาค้อนฟาดบักจ้องมาเมียนเด้อว่าซั่นดอก
อ๋อ
<laughs> ขาตายอีอยู่หั่นตายอยู่หน้าเขา
ติอ๋อ
ไปน้ำรถเกี่ยวนั่น
บัดนี้ก็เลยคิดว่ามันสิเป็น179
จ้ะ
179เขียน
917
917ก็ได้ซับไตกลับมาก็คิดวางสั่นน่ะอยู่นี่
917 หมุน เอาคักๆให้มันได้เย่เจ้ามือเสียเลยเนาะเฮา
เนาะ ว่ายังว่าอยู่เอ้ยไปว่าอยู่เมื่อวานนี่ ซื้อเลขให้มันถือลอตเตอรี่ซะบ่กูสิซื้อ
<laughs> สิเรียกกันทีลอตเตอรี่
รถเกี่ยวว่าซั่นเนาะ <laughs> ข่อยว่าข่อยสวนไหลาย
เป็น
นั่นกับผู้หนึ่งโทรมาว่าอยู่ทางสะพานน่ะสองคันหนึ่งไปกับเมียจี
เห็นเจ้าหายมัน
บ่เห็นห้อยมันอยู่ในหันมันบ่ขึ้นมาเปลี่ยนเขามันนั่นเขาไหลาย
โอ้มัน
มันก็สิต้องแล้วมันจังสิขึ้นมาบ่ล่ะขั้นใดก็ได้
ต้องแล้วเป็นบุ้งเป็นบุ้งไป
แล้วเป็นบุง
อืม
บุงน้ำข่อยก็มาสิหน่อยแปดทงผลยังอยู่นั่น
อืม
ฮะ เออ
บ่ยากดอกลูกค้ามาเดี๋ยวไปเฮ็ดแทนก็ได้
<laughs> ให้พ่อยังหวนไปขายชาก็ได้
บ่ยากจักเม็ด
มัก
สั่งว่าฝันเถอะบ่เคยได้
ข่อยบ่เคยฝันจังเที่ยเด้นี่
บ่ได้เคยได้เลขฝันจากเทื่อที่นี่มาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นฝัน
มิแต่ไปขอน้ำมัน
นั่นฝันนี่มีแต่ไปขอ
น้ำพุ่ม
ข่อยก็ไปขอน้ำพวกไม้พวกไรคำมากันเมื่อไหร่ข่อยมันนะจังสิ
กกไม้กกไหลโพ้นปวกแน่ต้นไม้กล้วยต้น
พ้นปวกแม่จังสิแล้ว
นั่นแน่เมื่อมองไปก็อยู่ข้าง
ไกลไปไหนก็ไป
ไป
ไปวัดพาไป
แต่ว่าใกล้ไกลนี่20 บาทคือเรา
แต่ว่าใกล้ใกล้ แม่ เจ้าบาทคือเก่าขี่รถไฟฟ้าบูขวกขวกก็ไปกับเจ้าบาทคือเก่า กลับขึ้นมาไฟเหมือนกับซาด พระเจ้าส่วนกลางเว้นก็ไป
ค่ะ
ขึ้นก็ไป
กลางคืนก็ไป
มากแล้วแม่
เออนี่มองนี่เขาเจ้าว่าให้ไปอยู่เนี่ยบ้านผู้สิพาไปผันว่าจะไปกลางคืนมาสั่นมองคอยว่าอันกุดอยู่วัดจังไหม
มองได ว่ามองสิให้ลาพาไปบ่
เออ ก็ได้ว่าถ้าไปย่ำเมื่อย่ำบายบายย้ายบินมาไปย่ำจะไปเดือกจะไปคำมาสั่น
เออ
ของที่ภาษาขัดเนาะ
แต่ว่าลาบ่ได้ยากนี่เพราะว่าผู้ไปนำ ต่อทางให้
<laughs> มีแต่ผู้ข่าว ลูกค้าว่า
ลูกค้า
อันนั้นชาจักคั่วไปซื้อน้ำมันอยู่ สมัยอยู่นั่งถ่ายอยู่หันลูกมาอยู่หาเลยค่ะหาลูกค้ามาบอกแน่เด้อว่าสั่น
เดี๋ยวผมไปปั้น
ไปแม่
มันสิหวานจักหน่อย
โอ้สั่งมาสิได้เรียกเมียจำแต่เนาะงวดนี้เรียกฝัน
ฝันเมื่อใดนี่คุณค่ะฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่าเมื่อวานขาตัวแท้ขางูเห่าไปน้ำรถเกี่ยวเข่านั่น
อื ม
ไปฟ้องงูเห่าบ้านนี่
เออไปพองูเห่าก็ได้ขาบัดมานอนเมื่อคืนบัดฝันว่าขางูเหลี่ยมตัวบักไง
โอ
อื้ ม
ขาหันบ่ตายก็ได้กำข้อมันฟาดลงน้ำ
อืม
น้ำแม่ได้ตีเป็นหนึ่งเดี๋ยวนี้ กำนี่ได้ก่อนี่แม่นบ่ได้เก่า
อืม
จ้า
ได้ตีจังที
หมูเป็นเจ็ด
กำข้องูกับ97ดึกลงน้ำกันหนึ่งคือแม่ว่า
แม่นนี่ล่ะก็ได้ว่าจังซั่นน่ะเจ้านี่
อัน FC เพิ่นสิแปลเป็นตัวใดกับ
อืม 719
ตีซอยกันแปล
แปลตี
917
ซอยกัน
แซวกันลองเบิ่ง
หมุนใส่สามตัวนี่เนาะ
แม่น
สามตัวนี้
แต่ว่าท่านเดี๋ยวไปหันอยู่สิไปเบิ่งเมียฝรั่งอยู่ มันสิตีคือกันบ่
โอ้เมียฝรั่ง
เพิ่นตีแม่นบ่แม่
แล้วอันเคยเป็นจังซั่น
เมียฝรั่งนี่ถืองวดเราจะว่าจักแสนนี้
แม่นด้วยเราเจ้าก็ถือ
งวดที่นึงก็ 400,000 300,000
400,000 500,000เจ้าเนี่ยจ้างดนตรีมา
เอา
200,000
แห่เนาะ
คือเพิ่นนะแม่
นี่ล่ะเจ้าเนี่ยจ้างดนตรีมาแห่คนเบิ่งแต่เต้าว่าคือเก่า
ก็สาวบาทคือเก่า สาวบาทก็ได้ฟาดดนตรีนะหมู่คือเก่าน่ะ
เมืองเราว่าถือจังไหนเราพันคุณพันผุนแม่
นู่น
พระเจ้าก็มีหอแก้งหองเนาะถือเลขง่ายยังมาถือเลขเล่าอีกอยู่800,000 900,000อีก
ไป เนาะดวงเพิ่นเนาะ
พระเจ้าเป็นจังไดบุนี่
ก็บอกอยู่บอกไม่จำดูอยู่ว่าตัดสินใจในนะไก่มันไก่เสาจะเทียนะ
ไก่เศร้าเนี่ยน่ะ เว้ยมื้อเช้าได้จมหารถว่าได้ไร
เอ้ย
เฮ้ยกูถึงรางวัลที่หนึ่งกูอีซื้อรถเกี่ยวเขาอยู่ว่าซั่น <laughs> กลับขึ้นมาแต่ตรง
มันเป็นน้ำหากูเมื่อแท้ติ
ไหนน้ำหาเฮ้ยมาเช้ามีแห้งแต่กับผู้ใดบอกแกได้กลับไปอีกไหมไปหารถเกี่ยวนั่น
แล้วก็อยากแล้วเนาะแม่เนาะ
มันก็อยากเลี้ยว ได้แล้วว่าต้องไป
ว่าเนี่ยเอาตัวนี้เลย
เอาแต่ตัวนี้สิไปนี่แหละนี่มันก็จะบอกนี่คือบอกกัดไป
ปราสาทเนี่ย
นี่มองนี่กุดเพิ่นในใต้กุดเพิ่นว่าซั่น
เออคันบ่ย่านผีพาไปคือเขา
<laughs> ว่าอย่าไปกลางคืน
เราก็ไปกลางเว้นนี่ล่ะ
ก็ยังว่าไปกลางเว้นเนาะ
เคยได้ยินอยู่บอกเพิ่นว่าผีหลอกกลางเว้น
ด้วยนี่แท้
บอกเคยว่าบ้านเคยเห็น
แต่ไปพอว่าก็ไปเอาอยู่นี่เด้
ปราสาทนี่
บ่
ใช่
นี่อยู่หมู่18นี่แม่ไปนำกันได้หลายนี่
อืม
บักนี่บ้านไม่ไงก็คือเห็นผอพึ่งแม่นบ่เอาวัดก็ได้วางสิเฮาคือเห็น48ก็ได้วางสิ
<laughs>
มันบ่แม่นเลข3บ่ว่าซั่นว่า
พอพึ่งสิ
มีอันจะอีไปหันบ่เพิ่นว่า <laughs> ได้48มาละใส่เขียนใส่ถุงว่าจะของขอแล้วเห็นนั่น
อืม อืม
บาดนี้ก็มาเผือน้ำผัวพึ่งเขาแล้วยังได้ถุงนี่ก็บ่มันออก48บาดนี้
อ่า อ่า
จังตายอยู่
อันนั้นเห็นยังเวียน โอ้
เห็นยังมาแรงนี่เดี๋ยวไปเอาบาดนี้ผู้เพิ่นพาเอาได้ว่ามันแม่นอยู่ว่าซั่นต้นนี่ว่าซั่นต้นนักดำยกพ้น
เขาเรียน อืม
ถ้าเป็นผู้เฒ่าสูบยาช่วยกล้วยบนจุเทียเขาเจ้าได้วางสิ
อืมขยันแม่นเนาะ
อันนี้ใครก็เพิ่นเห็นสีเห็นผัวพึ่งว่าซั่น
อืม
มันจิตอ่อนบักกันไปใส่ไปเห็นเบิด
เฮ้ย เดี๋ยวเอาฝึกจิตอ่อนนะไปนำจะค่อยแม่น
เฮ้ยนั่นอันบ้านป้าม่วงไปว่าไปหกคนแดนที่จากกันมาสั่น
อืม
<laughs> เพิ่นเว้าอยู่นั่น
อ่า
ก็จะมาฟังน้ำเพิ่นเนาะซื้อ15 51ในเด้อว่าสั่นมุข่อยไป3คืนได้ตัวเก่าอยู่เพิ่นว่า
อืม
บ่เอาเข้าหูได้เลย15 51น่ะ
บ่มักจักเม็ด
ว่าแดนนี้จากกัน <laughs> กว่าว่า
แล้วนี้จากกันเราต้องบ่แม่นนั่นบ่
ออกมาอีหลี
ออกมาอีหลีเป็นของแท้ได้เพิ่นว่าเป็นพี่ดวงนี่ล่ะว่าสั่น
อืม
ไปนำกันหกคนแลนไปไผไปมั่นว่าสั่น เพิ่นมา
บ่หัวโลกหัวหล่อนมาพูดจังหนึ่ง
จังว่าข่อยว่าคือว่ามีผู้หัวโลกแต่ตะปันก็เลยจักเร็วว่าสั่น เจ้าได้เจ้าได้หันหัว15 51ซื้อในเด้อว่าสั่นบ่เอาเข้าเลยในหูนี่
อืม เฮ้ยเฮ้ยเตี๋ยมันจะแล่นหนีป่านนั้นจ้านก็บ่ออกเตี๋ย
ก็เรียนดี ก็ว่าวันออกมาที่มาที่เวทีนี้
อ่า
แล้วบัดนี้งวดนี้
งวดนี้
ที่แม่ให้เอาความฝันไปฟังก่อน
เอาความฝันแม่น
ส่วนเลขที่แม่สิไปขอ
จะสิไปมองพ้นมองว่านี่
จังค่อยรอบให้
เขาเจ้าว่าเขาเจ้ารูปให้หักก็ยังขึ้นคือเก่าอยู่ว่าท่านนี่พญามันนี่บอกเมื่อเช้าเพิ่นก็บอก
บอก อืม อืม
เมื่อวานเป็นเจ้าสถินมันก็ว่า
อืม
ไปเอาเลขแม่หน้าว่าท่านเฮ้ยเจ้าของคือว่าพากันไปก็ได้วางสิ
อืมแสดงว่าเพิ่นใจบ่ถึงทำในจำนะ
แม่น อันซุ่มนี่ซุ่มไปเอานี่เขาเจ้าเอาอัน เขาเจ้าไปปาสักเคดิซุ่มหกคนนี่
อ๋อ
ข่อยได้ว่าเป็นหยังยังไปปาสักเคไปเอาเลขก็ได้วางสิ
อืม
ขันปาสักเคมันก็มีขันน้ำมนต์พร้อมข่อยได้วางสิยิบขันบักเบงพร้อมข่อยว่า
อืม อืม
เอาวางสั่นไม่ยังยศกะว่านตัวว่าสั่นเป้าสักเคก็ต้องแต่งสั่นได้วางสิ เส้นไงทอแขนผุนได้วางสิ
อืม อืม
เอาขันวางสั่นมุกข่อยแต่งบ่ถือบ่สั่น
แสดงว่าแต่งบ่ถือผีได้หรอก
จังสิเห็นผีว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
ต้องแต่งให้ถือความนั่นนะคะ
ต้องแต่งให้ถือต้องขันไปเอาขันน่ะเอาหมอทำไปสวด
อืม
กันปกติกัน
สวดอยู่หาเมื่อกับอันอยู่หันละ
ปกติกันแม่ไปนี่
แห้งก็ได้
ค่ะแต่ว่ามื้อนี้เอาความฝันแม่ไปก่อนเนาะ
แม่นนะเมื่อเดี๋ยวก็ฝันตะกอน
ความฝันในความฝันเป็นตัวใดของหันเอามาเบิ่งกันนะ
ว่าแต่ยังว่าข่อยยังว่า 91
อาจารย์ FC เพิ่นอยากแคปหน้าจอ
917ข่อยตีใส่นั่น
197ถือว่าเนี่ยถือว่า
เทือกนี่แหละนี่
เอาถือไว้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 
197 917นี่ล่ะเนาะ
เนี่ยเทือกเนี่ย
ลูกหลานหลายช่องให้เพิ่นได้ช่อง
ให้ซองบังดู
อ่ะ
มักน้ำบอก
คันย้ายเป็นผู้ถือผู้เดียวเจ้าเคยเห็นเหมือนเทียเดียวนะ
หรือ FC สิตีเอาก็ได้เนาะค่ะ
มัก
แมน
มักบ่มักก็สิได้มักเด้เพราะว่า
เดียวก็ได้มักบ่มักก็ต้องเลยมัก
แม่ใหญ่จำบ่เคยฝันจักเทื่อ
เขาก็
ครั้งแรก
มีแต่ ไปซ่องบัดนี้ได้เลขฝัน
ไม่จะไปหาเอา
แม่นครับ
กำข้องูเลยสิค่ะ
กำขามันบ่ตายได้กำฟาดมันลงน้ำสันนี้
อื ม
น้ำก็เป็นหนึ่งแม่ตีนั่น
ค่ะ
ก็ได้
ครับ เอา ลองเบิงลองเบิงจังมาตามอีกนะครับเนาะ มาตามอีกรอบนึงนะครับหาเทื่อ แม่จำเพิ่นไปป้าซ่าเพิ่นได้มาตัวเดียวกันหรือว่าสิเป็นตัวใดก็จะค่อยมาตามกันอีกนะครับ
จังมาอีก
ตามให้สุดๆ